อีกนิดเดียวเอง ก็จะแต่งตัวเสร็จแล้วแค่ใส่มงกุฎลงไป ท่านพระราชาครับ ใกล้ถึงเวลาแล้ว อ้อ ถึงเวลาแล้วนี่หว่า เร็วๆครับพระราชา ใกล้เสร็จยัง อ้อ ใกล้แล้ว นิดนึง อีก 5 ล้าน เอ้ย ไม่ใช่ อีก 5 วิก็ไปละ โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวข้าออกไปละ ตามมาเลยนายท่าน เอ้ย ไม่ใช่สิ พระราชาพูดผิด ไอ้ต้องรีบไปแล้ว ประชาชนกำลังรอเราอยู่ อืออืออืออ่ะ มันลังต้องเป็นของข้าเท่านั้น เอาละ พร้อมโจมตีแล้ว ไฮยะ สายตาพิฆาต ฉันเห็นนะว่านายกำลังจะทำอะไรอ่ะ โอ้ ทหารเอาตัวมันไปให้ฉลามกินไป ได้เลยครับท่านพระราชา นายโดนดินแน่เจ้าตัวแดง อ๋อ เกือบจะครองบัลลังก์ได้แล้วเชียว เฮ้ย เจ้าคนชั่วนั้นไปแล้วเดินทางต่อไปดีกว่า รีบรีบเดินดีกว่า ประชาชนน่าจะรอนานมากเลยตอนนี้ โอ้ย เย่ มาถึงประตูแล้ว อู้ ได้เวลาเข้าไปแล้ว โอ้ นั่นมันแสงพระราชานี่นา ต้องรีบไปเปิดประตูแล้ว พระราชาเสด็จแล้ว เย้ ได้เวลาเข้าไปสักทีแล้วล่ะเรา โอ้ย ใกล้จะถึงบัลลังก์แล้วอีกนิดเดียวเอง โอ้ย อีกนิดเดียว จะได้นั่ง จะได้เอาก้นไปนั่งที่เก้าอี้ตรงนั้น เดี๋ยวก่อนครับ คุณไม่ใช่พระราชาครับ อ้าว แล้วมาบอกฉันว่าฉันเป็นพระราชาได้ยังไงล่ะ อ๋อ พูดผิดนะ แต่พระราชาจริงๆเราอะอยู่ทางนั้นครับ กำลังนั่งอยู่ กำลังเดินไปที่เก้าอี้อยู่นั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะ เอ้ย นั่นมัน อ๋อ นี่มันราชาแห่งผลไม้นี่นา เออ ได้ไงเนี่ยเป็นผลไม้แท้ๆ เป็นราชาซะด้วยนะทุเรียนเนี่ย สวัสดีครับ